7 วัน 7 วันฉีด
7 วันฉีด7วันฉีด เห็นผลยังไงบ้าง
พอได้3 เดือนสวยเลยอ่ะ
สวย
สวยเลยใช้สลายตัวอื่นนะ
ครับ
พอมาใช้อย่างนี้ก็มั่นใจ เลยแล้วก็น้องสาวไม่ได้ใช้อ่ะน้องสาวเห็นว่าสวนที่บ้านนู้นมันโซมมากเลย
อืม
ครับ
เห็นปั๊บน้องสาวก็สั่งเอามาใช้มั่ง
ครับผมสาภาพการจนะหิรัญพลวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาติดตามผลการใช้คู่หูมหัศจรรย์จากบริษัท World Class Innovation วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง วันนี้ผมอยู่กับเจ้าของสวนทุเรียนนะครับผู้ร่วมรายการ3คนด้วยกันนะวันนี้มาดูว่ามีใครบ้างรายงานตัวนะครับเชิญครับ
ผมลุงเกลียวครับ
ลุงเกลียวนะครับเป็นเจ้าของสวนแล้วก็อีกคนครับ
ก็รัชนกวงทรัพย์ผสมค่ะ
ครับ เรียกง่ายๆว่าป้าส้มอีกท่านหนึ่งครับ
ครับผมกมลชัยจามครับเป็นผู้ประสานงานแล้วก็ ติดตามผลงานของสวนป้าส้มกับลุง
ครับ ครับ
มาอย่างต่อเนื่องครับ
คุณกมลเนี่ยเป็นคนที่เข้ามาตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเลยก็จะได้รู้ว่าปัญหาแรกๆของเนี่ยมีเป็นยังไงบ้าง
ครับ
หลังจากการใช้ของเราแล้วมันดีขึ้นอย่างไรแต่คุณกมลก็จะได้ เล่าเรื่องให้พี่น้องเราได้ฟังเลยนะครับ แรกๆเข้ามาเห็นเป็นยังไงครับเห็นบอกว่าสวนมันโทรมเลย
ใช่ครับคือก่อนหน้านี้ป้าส้มได้ใช้ กับสวนทุเรียนในพื้นที่สองสลึงมาก่อนครับแล้วก็สวนนี้ป้าส้มพอ
ครับ
มาติดต่อซื้อแปลงต่อจากเขามา
ครับ
ซึ่งเป็นแปลงที่เสื่อมโทรมนะป้าเนาะ
จ้ะ
คือตอนที่ป้ามาในแรกๆเนี่ยคือมันโทรมขนาดที่ว่าป้ามาถึงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกใจทอด
ใจทอด
ใจทอดเลยอ่ะโอ้ยมันโซมากไม่เหมือนกับที่เขาลงไว้ในเฟซอะเนาะ
อันนี้ป้าซื้อใช่ไหม
ซื้อค่ะที่เขาลงไว้มันสวยมันสวย
เห็นแล้วถอดใจเลย
พอมาเห็นปั๊บใจมันทอดเลย
เขาทายต้นสวยๆไปให้เรา
เออ
ครับ
อ๋อ
ก็
คือแกได้ใช้ชุดคู่หูมหัศจรรย์กับ ต้น30ปีเนี่ยคือมีการทำการฟื้นต้นแล้วก็ติดผลผลิตได้แล้วก็มาใช้กับโซนนี้ก็ มีความมั่นใจว่าจะต้องทำการฟื้นขึ้นมาได้แต่ หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งผมก็ได้รู้ข่าวว่าป้าส้มมาซื้อแล้วแล้วใช้คู่หูกับแปลงนี้แล้วผมก็เข้ามาติดตามครับแต่ตอนที่เลี้ยวรถเข้ามาก็ตกใจเหมือนกันว่าคือหมายความว่าใช้ไปแล้วนะ1
ครับ อืม
เดือน
ครับ
แต่เรายังเห็นเรายังตกใจว่าอุ๊ยป้ามาซื้อได้ไงอ่ะมันโทรมมากมันใบน้อยมาก
อืม
แต่ละต้นมันแย่มากๆจริงแต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่ป้าส้มเคยใช้มาแล้วเนี่ยก็ทำให้เนี่ยพลิกฟื้นมาแล้วก็ปีที่แล้วมาใช้ยังไม่ได้สะสมอาหารด้วยใช้ทำดอกเลย
ครับ ครับ อืม
กับต้นที่โทรมก็ได้ผลผลิตดีไหมลุงปีที่แล้ว
พอได้แต่
พอได้เนี่ย
พอได้แต่ว่ามันได้ไม่ทุกต้น
ครับ
มันต้องเราต้องเลือกอ่ะ
แล้วต้นมันโทรมมาเนาะลุงเนาะ
อืม
ต้องเลือก
ใช้ของเราตอนแรกนะครับลุงใช้ยังไง
แม่บ้านแม่บ้าน
อืม
ป้าส้มเลยป้าส้มเป็นคนใช้ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ป้าส้มใช้ยังไงครับแรกๆเลย
ก็ใช้ไอ้อย่างนี้สองฝา
สองฝา
แล้วอันนี้อย่างนี้หนึ่งอันนี้20ช้อนเนี่ย
ไคโตซาน2ฝา
อันนี้20 ช้อน
แล้วก็ เวอร์แพน
ได้
20 ช้อนช้อนในเล็กๆนะครับเนี่ย20 ช้อน
20ช้อน ต่ อน้ำ200 ลิตร
น้ำ200 ลิตร
อืม
ป้าก็ฉีดเองเลย
อืม
กี่วันฉีดครั้งครับป้า 7 วันฉีด
7 วัน 7 วันฉีดอืม
7วันฉีด เห็นผลยังไงบ้าง
พอได้3 เดือนสวยเลยอ่ะ
สวย
สวยเลยแหละแบบ
สวยนะผมสวย
สวยแหละสวยเลยแหละ
มีเทคนิคพิเศษนอกจากพ่นใบไหมป้าได้ทำไหมมีพ่นลงโคน
3 เดือนอ่ะ ไม่มีนะ มีผลลงดินหนึ่งครั้ง
อ่า
ครับ
ปีนี้ลุงมั่นใจมากแค่ไหนครับ
มันน่าจะ100% อ่ะ
<laughs>
100% เลยเหรอลุง
น่าจะ100% เพราะสภาพใบแบบนี้ไงก็ออกคนพื้นที่เขาว่าเอ๊ะลุงทำไง บางคนก็ว่าไม่ทำเก่งจังเขาว่ามันต่างก็เจ้าของเดิมอ่ะ
ก็คืออย่างที่มาลุงก็ถอดใจแล้วนะแต่เห็นโทรมๆ
อ่า อ่า
มันก็พลิกฟื้นเท่าที่เห็นด้วยสายตาของเรานะมันก็สวยงามมากนะใบเขียวมันเลย
ปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้บำรุงมาเต็มที่แล้วปัญหาช่วงที่มันรัดใบอ่อน
อืม
มันก็ยังสามารถไว้ลูก
อืม
ได้พอสมควรไหมลุง
แบบเราเข้ามาบำรุงมันอ่ะ
อืม
เข้ามาบำรุงมันพอมันได้อะไรปั๊บมันก็จะแตกใบอ่อนแตกใบอ่อนจะ
ครับ
อ่า
ทิ้งดอก
อืม
อ่า
ทิ้งลูกทิ้งดอก
มันก็ทิ้งบ้างเนาะเพราะด้วย
อืม
มันกำลังจะฟื้นตัว
ต้นไม่สมบูรณ์แต่ก็ยังได้ผลผลิต
ครับ
มันจะฟื้นตัว
แต่ปีนี้มั่นใจ100%
ช่วงนั้นอ่ะ
มั่นใจ 100% ทั้งหมดมีกี่ต้นนะครับในของลุงเนี่ย
ต้นขณะที่เป็นลูกนี่ก็ประมาณสัก150ต้น
150 ต้น
อ่า
แล้วก็ที่ยังไม่เป็นอีก
เนี่ยแบบเนี้ยเป็น
ปลูก
ครับ
ไม่ได้ไหม
เพิ่ม
อืม
ยังเล็กอยู่นะยังเล็กอยู่
มีปลูกเพิ่มเนื่องจาก ก่อนหน้านี้มันตายเนาะลุงเนาะแล้วก็
อ่าอ่า
มีพื้นที่ที่ปลูกเพิ่มอีกเป็นต้นเล็ก
ประมาณ200
200ต้น
อ่า
รวมแล้วก็380 80ต้น
300กว่าต้นนะ
ทั้งหมดเลยทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
380 ต้น
อ่า
เห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้วคาดการณ์ว่ามันจะได้ออกผลผลิต เยอะไหมประสบการณ์ของลุง
มันก็น่าจะได้100% อ่ะ
100% เลยนะลุง
อ่า ได้แต่งดอกแต่งลูกอ่ะ
ครับ
อืม
อืม
อันนี้เป็นคำพูดของคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับทุเรียนมาตลอดชีวิตเลยนะจากเห็นจากโทรมๆแล้วก็ เห็นจากใช้เวอร์แพนของเราใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเราแล้วมันพัฒนาการที่ดีแล้วก็สวยงามเนี่ย ลุงบอกว่า 100% น่าจะได้
พอมาซื้อที่นี่ก็ใช้อย่างนี้อย่างเดียวไม่เคยใช้อย่างอื่นเลยเมื่อสมัยก่อนยังใช้สไลด์ตัวอื่นนะ
ครับ
ครับ
พอมาใช้อย่างนี้ก็มั่นใจ
อืม
อืม
เลยแล้วก็น้องสาวไม่ได้ใช้อะน้องสาวเห็นว่าสวนที่บ้านนู้นมันโซมมากเลย
อืม
ครับ
เห็นปั๊บน้องสาวก็สั่งเอามาใช้มั่ง
ใช้ด้วย
อืม
มันก็เริ่มใช้กันหลายสวนแล้วนะ
ครับ จากการที่เขามาเห็น
อืม
ความสมบูรณ์การเปลี่ยนแปลงของต้นเขาก็มาขอใช้ด้วย
อ่า
พอมาใช้ตัวนี้แล้วไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลย
ไม่ต้องใช้อย่างอื่น
ยาจะใบเราก็ไม่ต้องใช้
ครับ
อืม
เราก็ฉีดก็ยาฆ่าแมลงตามฤดูกาล
อ๋อ เดิมทีก็ต้องใช้โน่นใช้นี่ใช้หลายอย่างใช่ไหม
ใช้โอ้ย หลายอย่าง
อ่า
เรามาใช้อย่างเดียวใช้ง่ายมาก
ใช้ง่ายมาก
มาก็ไม่ต้องเอาอะไรมาเยอะนี่อย่างเดียวก็นี่
นี่อย่างเดียว
ก็มียาลายาแมลงตาม
มี ยาล้านี่ไม่ได้ฉีดเลย
เวลานิดหน่อย
ครับ
เนี่ย
นะ
ซื้อมาปีเนี้ย
อ่า
ซื้อมาเก็บไว้นะ
ครับ
ยาไปลาไปติดน่ะ
อ่าฮะ
ไม่ได้ใช้เลย
ยาลาซื้อมาไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลยไม่เป็น
ทิ้งเลย
มันไม่ค่อยเป็นลานะ
ไม่เป็นละ
แ
เออ
ไม่ค่อยเป็นลา
ต่ตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆเนี่ยคือตามลำต้นเนี่ยมันมีเชื้อรา
ครับ
มันมีเน่าตามกิ่งตามอะไรแต่ตอนนี้มันไม่เป็นเลยนะป้าเนาะ
อืม
นะ แล้วก็สวนที่บ้านนู้นน่ะเมื่อ2 ปีนู้นน่ะมันจะเป็นลาสีชมพูเนาะ
ใช่ใช่ใช่
พอมาฉีดตัวนี้แล้วไม่มีเลย
ครับ
ไม่มีเป็นเลยสะอาด
อืม
หายจริงๆเลยนะเมื่อก่อนน่ะต้องเอาคนเข้ามาขูดต้นเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ขูดออก
อ่า
แล้วก็พ่นยา
อ่า
มาใช้นี่แล้วไม่ต้องเลย
ทีนี้เท่าที่ใช้มาป้าใช้มาหลายอย่างจนมาเหลือแค่นี้ต้นทุนป้าลดลงไปเยอะไหม
ถ้าว่าถึงว่าถ้าเรามาฉีดนี่ต่อถังอ่ะเราก็ลดเยอะ
คำนวณต่อถังนี่เห็นชัดเลยเนาะ
ต่อถังน่ะ
แล้วผลผลิตที่ได้ก็ดีกว่าหรือเสมอกัน
ก็ดีนะ ก็ดีนะเพราะไอ้สวนขนาดสวนเก่าๆยังได้30
ดีกว่า
ตันน่ะ
ครับสวนเก่าๆยังได้30
<laughs> ก่
เหรอ
ตัน
อนปีที่จะมาใช้เนี่ย
ครับ
มันเคยได้30 ตันแล้วมันมาเหลือ20 ตัน
อืม
ทำใจไม่ค่อยได้แล้วพอจากต้นโสมๆเลยนะแล้วมาใช้ปั๊บคืนไป30
อืม
ตันเองเลย
อืม
ไอ้สวนเก่าที่บ้าน
ครับคือป้าเนี่ยใช้กับต้นอายุ30ปีนะครับแล้วแปลงนี้ก็ประมาณ7ปีแล้วก็ที่ลงปลูกใหม่ด้วย
เออ อืม
เริ่มจากลงปลูกใหม่เลยนะลุงเนาะ
อืม
ลงดินใหม่ๆเลย
อืม
ซึ่งตอนนี้ต้นมันความสมบูรณ์ค่อนข้างชัดครับเท่ากับว่าป้าที่เคยใช้หลากหลายเนี่ยประมาณกี่ตัวได้เอาคร่าว
อ่า
ก็มีพวกสลายแต่สลายพวกสังกะสีพวกแมกนีเซียมอะไรเงี้ย
ๆอืม
ตอนนี้ก็มันเหลือแมกนีเซียมมั่งแต่ว่าไม่ได้ใช้ทุกครั้ง
อืม
สังกะสีเนี่ยไม่ได้ใช้เลย
หมายความว่าใช้ตัวนี้เป็นหลักเลย
เป็นหลัก
นะครับแล้วก็มีบางอาการก็อาจจะเสริมบ้างนิดหน่อย ใช้แค่2ตัวนี้ทำไม มันมั่นใจแค่ไหนตอนนี้
ก็มั่นใจจากสวนที่บ้านนู่นเพราะ
อ่า
มันโซมมากเหมือนกัน
ครับ
แล้วมันคืนมาได้
อืม
ก็เลยมั่นใจ
มาส่วนนี้ก็ มั่นใจแค่ไหน
ก็มาดูก็เห็นมาเห็นว่ามันโทรมนะ
อ่า
ก็ไม่ มาเห็นแต่ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราใช้สัก 2-3 ปีเอ้าใช้ไม่ถึงกี่เดือนเลยก็มาซื้อที่เนี่ยได้ปีก็4
ครับ
เดือนที่เนี่ยตั้งก็ซื้อมาเนี่ยปีก็ 4 เดือนที
ครับ ครับ
คือ
แรกว่าจะบำรุงสัก2 ปี
ถึงจะฟื้น
<laughs> ถึง
ใช่
แล้วมันฟื้นจริงๆจริงๆอ่ะกี่เดือนครับป้า
จะฟื้น ก็3 เดือนน่ะฟื้นแล้ว
3 เดือน
คืออย่างนี้จริงๆตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยป้าบอกว่าไม่เป็นไรแปลงเนี้ยเดี๋ยวบำรุงกันสักปี2ปีแล้วค่อยเอาดอก
ครับ
อืม
ปรากฏว่า3เดือน
ครับ
แล้วก็สามารถที่ จะเอาลูกไว้ได้บ้างกับบางต้นแต่ปีนี้ผมว่าเท่าที่ผมเห็นก็
ครับ
สวยมากจริงๆสวยสมบูรณ์มากอ่ะแล้วดอกตอนนี้ออกมาค่อนข้างเสมอ ช่วงที่เรามานี่คือเป็นช่วงที่กักน้ำนะที่เห็นใบ
อือฮึ ครับ
สวยๆเงี้ยถ้าก่อนกักน้ำใบจะเป็นไง ลุง
โอ้ยหนามากเลยแสงไม่ส่องเลย
โอ้
<laughs>
<laughs>
แสงไม่ส่องนี่แต่ไม่มีราใช่ไหม
ไม่ส่องเข้าไปเลยน่ะ
แต่ต้นไม่ได้ป่วยไม่มีเชื้อราอะไร
เนี่ยมันหลวงลงไปเยอะเลยอ่ะ
ก็คือล่วงช่วงกักน้ำไปหน่อยนึง
หลวง
เสียใบได้ดอกอ่ะ
ราสนิมนะครับแล้วก็แมลงอ่ะแมลงอ่ะป้า ตั้งแต่ใช้ตัวนี้แล้วมัน เรื่องโรคแมลง หรือแมลงที่เข้าคุกคามมันเป็นยังไงมันดีขึ้นไหมดีกว่าไหม
เราก็พอมีใบอ่อนเราไม่ทันเห็นตัวเราก็ฉีดไปด้วย ฉีดไปซะฉีดไปด้วยพร้อมกันนี่
ฉีด ของเรานี่ใช่ไหม
ใช้ตัวนี้ด้วยกับยาแมลงด้วย
แล้วก็ ยาแมลงพวก
ครับ
อืม
แมลงกัดใบอะนะแล้วก็มีพวกเพี้ยกระแจ เราไม่ทันเห็นเนาะนะไม่เคยเห็นเนาะแต่ฉีด
คือมัน
คือ ทำแบบหมอนัด
<laughs>
หมอนัด
หมอนัดยังไงลุง
คือว่า 7 วัน
คือ 7 วันก็7วัน
ครับอ๋อ
เราก็ใส่ไปด้วยไม่ทันเห็นแมลงอ่ะ
<coughs> เราไปรอมันลงไม่ได้หรอก
อืม
เดี๋ยวเราเอามาอยู่
ก่อนที่มาดูแล้วมาซื้อเขาใหม่ๆอ่ะ มันจะเป็นลาใบติด
เป็นลาเป็น
ก็เลยคิดว่าปีนี้จะต้องเป็นก็เตรียมไว้แล้วไม่ได้ใช้อ่ะ
ครับ ครับ แล้วช่วงที่ทำดอก มีอะไรพิเศษไหม
ตอนทำดอกเมื่อฉีดมาก้อนนานนี้ฉีด ใช้2 เท่า
สูตร2เท่า
จ้า
เพื่อกระตุ้นดอกทำดอก
ฉีดไปหนหนึ่ง ฉีดไปหนหนึ่ง
ครับแล้วเท่าที่ติดดอกตอนนี้ รู้สึกว่ายังไงบ้างลุง ดอกได้ใช้ได้ไหม
พอใจไหมลุงพอใจไหม
มันกำลังเริ่มอ่ะ มันยังไม่เต็ม
อืมกำลังเริ่มจะออกดอก
ได้สัก
กำลังจะเหยียดตีนหนู
ครับ
มันได้สัก
ภาษา
20-30% ตอนเนี้ยดอกมันกำลังมา
อ่า
ครับ ก็เดี๋ยวเราจะใช้ชุด2เท่า
ครับ
ฉีดเพื่อจะยืดช่อดอกกันอีกทีหนึ่ง
ครับช่วงรัดใบอ่อนเนี่ยหลังจากใช้ของเราแล้วนะเป็นยังไงบ้าง
มันก็ดีค่ะ
ดีดีแบบไหนครับป้า
ดี ก็ใบก็สวยแตกยอดดี
อ่า
แตกยอดดีมาก
รัดยอดดี
อืม
จนใส่ปุ๋ยบำรุงอ่ะคนเดียวแล้วไม่กล้าใส่ปุ๋ยบำรุงอีกเลยเพราะกลัวจะงามมาก
เหรอ อ๋อ
เนี่ยใส่ปุ๋ยบำรุงหนเดียวนะ
<laughs> คนเดียว
หนเดียว
ก่อนหน้านั้นใช้เยอะไหมคุณลุง
ก็ปกติมันต้องใช่พอใบแก่เราก็ใช่ไง
ใช่ใช่
ครับครับ
ใบ3ชุดก็คือใส่3 ชุด
เออ
ครับ
แต่มาปีนี้ไม่กล้าเพราะปีที่แล้วโดนมาแตกใบอ่อนแตกใบอ่อน
อ๋อ
ปีนี้เลยใช้หนเดียว
อืม
เท่ากับว่าทำให้เราลดต้นทุนทางปุ๋ยดินลงไปได้อีกด้วย
เพราะว่าไม่กล้าใช้เยอะ
ก็อย่างที่คุณลุงคุณป้าได้เล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับว่าอย่างน้อยๆลดต้นทุนแล้วนะครับช่วงรัดใบอ่อนก็เคยใช้ปุ๋ยเยอะๆมันงามแล้วมันใช้ของเราไปแล้วมันสวยมันงามก็ไม่ต้องใช้แล้วลดแล้ว
ครับ
ก็อยากจะให้คุณลุงคุณป้าหลังจากใช้แล้วเรามั่นใจแล้วอยากจะฝากความมั่นใจนี้ให้กับเกษตรกรทั่วประเทศเลยที่ปลูกทุเรียน
ก็มันใจมากที่ใช้อันเนี้ยมันใจมากไม่ต้องไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลยไม่ยุ่งยาก
อืม
ตอนมาผสมยาไม่ยุ่งยากแป๊บเดียวเสร็จ <laughs>
แป๊บเดียว
มีคนหลงเนี่ยที่รู้จักกันนะก็เริ่มถามกัน
อืมคนละแวกนี้ก็เริ่มถามลุงแล้ว
เริ่มถาม
ก็ชุดคู่หูมหัศจรรย์เป็นผลิตภัณฑ์ชีวภาพแท้ๆ 100% ซึ่ง ตอนนี้ชาวสวนที่ใช้เนี่ย ในหลายพื้นที่ได้ผลผลิตนะครับเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า
ครับ
ในแต่ละพื้นที่สามารถลดต้นทุนได้เพิ่มผลผลิตได้
ครับ
เรื่องโรคเรื่องแมลงก็เป็นการจัดการที่ดีขึ้นง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เราอยากจะให้เกษตรกรที่ กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับสำหรับสวนตัวเองสำหรับสุขภาพตัวเองด้วยนะครับใช้ได้ตั้งแต่ฟื้นต้นทำใบสะสมอาหารเปิดตาดอกจนกระทั่งเบ่งลูก
อืม อืม
ตัดลูกต้นก็ไม่โทรมใช่ไหมป้า
ได้ไม่สมเลยอ่ะ
เนี่ยมันใช้ได้ครบวงจรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากจะฝากพี่น้องชาวสวนนะครับก็อยากจะให้ทุกคนมั่นใจเลยว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้อย่างแน่นอนครับ
เป็นภารกิจของพวกเราที่จะติดตามผลนะครับหลังจากใช้แล้วตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับจนกระทั่งออกดอกออกผลเก็บเกี่ยวผลผลิตเราจะติดตามแบบนี้ไปทั่วประเทศเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ยก็ดูดีๆว่าเราจะไปตามที่ไหนแห่งไหนอย่างไรเราจะเสนอข่าวทุกท่านเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็จะขอลาทุกท่านไปก่อนเราทั้ง4คนขอลาทุกท่านไปแล้วนะครับช่วงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เวอร์
เวอร์แพน
เวอร์แพน
แพนหญิง
หญิง
หญิง
เกษตร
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 ใช้แล้ว
ใช้แล้
ใช้แล้
รวย
วดีใช้
วดีใช้
ใช้ปลด
แล้วรวย
แล้วรวย
รวยใช้ปลด
ช่วยปลด
ช่วยปลด
หนี้
หนี้เย้
เย้
<laughs>